ถึงแล้วครับ ถึงวังเยี่ยมแล้วครับนะคะ ถึงวังเยี่ยมแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิมมี่เรื่องจริงครับ
นะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่นะคะ
ช่องที่มีสาระดีดี
ช่องพี่นัท ชาแนลนะคะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ถึงแล้วจ้ะถึงแล้วนะครับเนาะ ไอ้ขาเล็กอยู่ไสนะครับ นี่นะครับถึงแล้วนะคะถึงแล้วค่ะวังเยี่ยมนะคะ ถึงแล้วนะ อ๋อนี่สตอรี่จอดรถนะครับ เราจะลงจากรถนะครับ ขาเล็กอยู่ไส วาย อ่าเราถึงวังเยี่ยมแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถึงแล้วจ้านะครับเนาะ นะคะ ตอนนี้เราถึงวังเยี่ยมนะคะ เรามีอะไรนะคะ มาฝากปู นะคะ ฝากย่านะคะ เอฟ ซี เนาะ นะครับ นะครับ เปิดเพลงนะคะ ถึงแล้วค่ะยูทูบเบอร์มาแทบหมดบ้านมาค่ะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ ว้าว ปูพองตัดต้นไม้ออกนะคะ เอฟ ซี นะคะให้เอาไว้หน่อยสิ ให้เอาไลฟ์สดไว้หน่อย อืม ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศเนาะ อ่านะคะถึงแล้วนะคะวังเยี่ยมนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะ เรามีนะคะ อะไรมาฝากย่าหวัดดี <laughs> มาแล้วจ้า อ้าว ของฝาก อ้าว โอ้โห ตัดผมใหม่ด้วยนี่
ไหนปู่ ปู่ทำไมลบลบซ่อนๆตัวแบบนั้น
มีของมาฝาก
สวัสดีครับสวัสดี
มีของมาฝาก <laughs> มีของมาฝาก นะ
สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย แต่งตัวสวยมาจากไหนครับเนี่ย
อืม นะ ปูไปไหนอะย่า
อ๋อปู่
เอ๊ะปูอยู่ไหน
อ้าวปูอยู่ไสล่ะ
เออ
อ้าวปูอยู่นี่ <laughs> มาแล้วนะคะ
ถ้าเราเตรียม
ฮะ
เรียบร้อยแล้วปูหัน
ทำไมล่ะย่า
อืมแล้วเตรียมถ่า
เตรียมท่าเลยบอก
อืม
โอ้ยแต่งตัวหล่อเลยนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อืม ย่า ดีใจบ่รถสวยบ่
ดีใจดีใจ
รถสวยบ่เห็นรถหรือยัง
สวยสวย
สวยอยู่บ่บ่ต้องไหวก็ได้ สวยอยู่บ่รถอ่ะ
สวยอยู่
งามอยู่เนาะ ป๊าดนะครับถูแต่งตัวหล่อรอรถเนี่ย
สวยหลาย
อืม
ห้อนหลายโอ้
ปู่นั่งแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ นี่บรรยากาศนะคะบ้างวังเยี่ยมเนาะ โอ้นู่นภาษาอยู่นู่นนะครับลุงเสืออยู่นู่นนะครับ
สิงคอยอยู่ข้างในว่ะสิงคอย
เออ
ฮะ
โบโบไม่ต้องมาเลยว่ะ
ลงไปแล้วบ่อืม
ฮ้อนเลยเนาะแดดฮ้อน
แดดร้อนนะคะ
เงื่อนว่าบ่มีโฮมบัด
ย่าต้นไม้หน้าบ้านออกบ่
เออปูทางออกเบิด
ป้าที่โทรปูทางหน้าบ้านออกหมด
แดงเสลิดเลย
เหรอ ลงดินบ่ ลงดินแล้วบ่
เพียเรียกกับเสียงอยู่ล่ะ
หืม
เหรอ
ผมดินใส่อีก
มันคือปูพ่นโพ่แท้ไม่ต้องไม่ต้องแสดงไม่ต้องแสดงเราเพลงกับเศร้าเต้นได้แล้ว
อืม
ผมบอกว่าห้าพันไลค์ผมจะล
ไม่เป็นไรไปรำที่นั่นนั่นไปรำที่บ้านเลย
เออ
พี่จะมีเรื่องจริงแต่เรื่องไม่จริงค่ะวุ่นวายเปิดเพลงใส่คนอื่น
ำอันนี้ปู่ปริจิตรเลยนี่
เอา
เออ
ลุงเกียว
อืม
ให้ให้มันรู้เวลาเวลาหน่อยเวอร์กับเพื่อน
อืม อ่ะไม่ได้ถอยเขาก่อนถอยลุงก่อนโอ้ยหลังคาด้วยค่ะหลังคา ป้าดาถอย โอ้ยขาใครเนี่ยเอ้า ขาใครขาใคร
ไว้อย่าชนเขา หมุนล้อ เออ มา
โอ้
มา
จะได้อยู่บ่ ข้างบนข้างบน
หมุนหมุนหมุนล้อหมุนล้อซ้ายซ้าย
พอพอพอข้างบนไม่ละไม่บอกไม่พ้นพอ ข้างในไม่ได้
ไม่ไม่มันโดนชนข้างบนนะนะ
นี่นะชนข้างบน มันจะชนหลังคา
พอพอข้างบนนะไม่ต้องไปแล้วเด้อ
อืม
ชนข้างบน
พี่ก็จะเอาหน้าเข้า
ปูสวัสดีจ้ะ
มันว่ามันมันต่ำๆวะ อ๋อ ไปสู้
แม่ยังมันบ่ถือใจเจ้าบ่รถคันงามน่ะ
อ่ากล้องมา
นึกว่าบ่ถือใจคือจมงุ่มงุ่มอยู่
จมม่อนจมม่อน
จมให้มันได้ยินเสียงนี้
นี่นี่นี่มาเจอกันแล้ววันนี้เป็นไงครับคิดถึงกันมากไม่ใช่เหรอ
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
กอดยังกอดไหมนะ
กอดยัง
ก่อนแล้ว
กอดอีกทีกอดอีกที
ขออีกทีที่เดียว
สร้างภาพตลอด
โอ้ยเดี๋ยวค่ะกอด
วันไม่ทำอะไรสร้างแต่ภาพวันเนี่ย
น้ำตาน้ำตาบีบน้ำตาหน่อยเร็ว
ฮะ
บีบน้ำตาบีบน้ำตา
บีบน้ำตาด้วย
ดีดีใจเป็นร้องไห้
เอ้าก็มีน้ำตาไงกระซึ้งไง
ดีใจก็ร้อง
เห็นถามว่าลุงไม่มาลุงจิมมี่ไม่มาก็ถามหา
เออ
ต้องให้ช้า
เอาไปอีสมอง
เออ
กูแค่ถามประชดเฉยๆ
เออ
มันสีมาให้หยังบ่ มาดูแท้ ย่า โอ้ย่าอยู่
แกถามอย่างนั้นแสดงว่าแกไม่อยากให้มาแล้ว
ย่าย่าอยู่มุมนู้นปู่อยู่มุมนี้คนละมุมนะครับ
ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วนะคะคือของบรรยากาศเนาะเรานั่งเยอะแยะเนาะ
ถ้ามาเมื่อไหร่แกจะหลง
นะคะ
เสื้อนี้เสื้อปู่ให้นะนี่ปู่แต่ว่าซิปขาดแล้วนะปู่
อ่าสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ
ซิปขาดแล้วปู่เอ้ย
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ